สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องนะครับผมกับพี่ชินคนเดิมสวัสดีครับ สำหรับในวันนี้ครับผมต้องขอบอกว่าเป็นคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับการเล่นเกม Card Fight Vanguard Zero นะครับด้วยความที่ว่าไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับผมผมต้องปั่นงานเยอะมากนะครับแล้วก็เกมเนี่ยมันมันเล่นไม่ได้ต่อให้ไม่ว่างแค่ไหนก็ตามคือมันมันมันไม่สะดวกกับคนเล่นอ่ะคือแบบมันมันต้องมันต้องสู้กับคนจริงๆไปเรื่อยๆซึ่งผมไม่มีเวลามากขนาดนั้นในการไต่แรงนะครับผมเลยจำเป็นจะต้องขอทำคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับคอนเทนต์ Cardfight Vanguard Zero นะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ทำคลิปต่อนะผมยังคงทำคลิปต่อเรื่อยนะครับตอนนี้ก็รอให้ไอ vanguard ภาคใหม่เนี่ยมันทำเป็นการ์ดภาษาไทยสักทีนะครับออกปุ๊บก็จะได้ซื้อมาแกะกล่อง review ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่สำหรับในวันนี้ครับคลิปส่งท้ายนะครับผมผมก็จะขอมาเปิดกาชานะครับด้วยการทั้งหมดที่มีนั่นเองครับผมว่าเปิดแล้วได้อะไรบ้างนะครับผม อ่ะโอเคนะครับซึ่งประจวบเหมาะกับที่ว่าตอนนี้เนี่ยตู้ของโอคอฟอร์ดมาพอดีเลยนะครับมีอยู่แล้วนี่ช่วงนี้เลยนะครับตู้ Blue Storm Amanda นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าจุดเด่นของตู้นี้เลยก็คือการมีอคอฟอร์ดนั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับผมว่าจะได้การ์ดอะไรบ้างนะครับก็แน่นอนครับผมสำหรับตู้นี้เนี่ยใครก็ตามที่เล่นนะครับก็น่าจะเปิดไปแล้วนะครับผมผมอาจจะมาเปิดช้าหน่อยขออภัยด้วยนะครับมาดูกันก่อนว่าในตู้นี้เนี่ยมีกาชาอะไรบ้างนะครับมีคอฟอร์ดเดอะเพชรโพลิสเบอร์มิวด้าไทแองเกิลแองเจิลเกเนเจอร์โกลเด้นโอราเคิลเต็มไปหมดเลย ของเยอะมากนะครับของเยอะมากๆการ์ดใหม่เต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนว่าอัตราในการออกเนี่ยมันก็จะมีเขียนระบุไว้นะครับนี่เลยก็จะมีการเพิ่มโอกาสออกนะครับของพวกการ์ดใหม่ต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ดวงนะครับ pick up ยังไงผมก็เคยทะลุ pick up มาแล้วนะครับดังนั้นอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนะครับผมอ่ะโอเคมาดูกันดีกว่าว่าทั้ง หกสิบซองและ หกพันห้าร้อยสิบ เพชรจะเปิดได้อะไรบ้างนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าทำคลิปนี้คือจบจบคือจบเลยนะ ไม่ทำอะไรไม่ไม่ไม่เล่นต่อแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดตั๋วฟรีก่อนนะครับไม่เล่นต่อแล้วจริงๆไม่ว่านะครับเพราะว่าผมทำอีกช่องหนึ่งด้วยทำดูอวอร์ Channel เนาะเฮ้ย เมื่อกี้มีประกายวิงวิง สีม่วงหรือเปล่า ที่เป็นแหละ ไม่มี <laughs> อย่างนี้ไม่มีแน่ๆครับ ไม่มีแม้แต่เหลืองเดียวก็ผมอุ้ยเกลือเมื่อกี้เสียงผมผมพูดคำไว้คือผมอ่ะต้องผมทำอีก channel หนึ่งตัว Bot Channel นะครับยังไม่ค่อยมีคนดูหรอกเพิ่งเปิดก็จะเน้น stream เกมนะครับส่วนช่องนี้เนี่ยผมก็จะพยายามทำให้มันเป็น inbox ต่อเนื่องนะครับก็จะพยายามแกะกล่อง review ต่างๆนานาเพิ่มเติมนะครับผมอ่านี่ได้ Aqua Force ได้ Dimension นะครับ ก็จะมีการ์ดใหม่การ์ดเก่าปะปนกันไปนะครับสมมติว่าจะเป็นการ์ดเก่าเนาะเพราะว่ามันมัน pick up ของใหม่ก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าของเก่าจะไม่ให้เราไงนะครับเรื่องธรรมดาครับผมว้าว ดี พี จี คอฟอร์ดด้วย ดีครับแต่ตู้นี้คือแบบ หมดหวัง triple rare แล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ไม่แน่ว่ะตอบยาก มันก็อาจจะมีวิงวิงมาให้เราลุ้นก็ได้แต่ตอนนี้คือสิบซองแรกผ่านไปครับผมเรียกได้ว่าเกลือเต็มที่ตั้งแต่เริ่มเลยว่ะโอ้ยเปิดสิบซอง double rare แค่สี่ใบอ่ะนะครับนอกนั้นคือแบบอ่ะก็การ์ดใหม่อคอฟอร์ดนะครับผมโอเคอยู่ สิบซองแรกไปแล้วนะครับเรามาดูสิบซองถัดไปดีกว่านะครับผมว่าเมื่อไหร่ triple rare จะออกนะครับ เคยมีคนบอกพี่ชินว่ากด ทีละสิบใบไปเลย triple rare ออกแน่นอนไม่มีนะผมว่าสุดท้ายแล้วอะจะกดทีละกี่ซองอ่าไอเนี้ยมีละ ผมสุดท้ายอยู่ที่ดวงบางคนเนี่ย กดสามสิบซอง triple rare เต็มก็มีนะครับโอ้ได้เก้าโมงครับผมการ์ดเก่าอะ เออ เออมาแล้ว ว้าวเกรดไดยูชาครับผมกดดูได้ไหม ยังดูไม่ได้ไว้เสร็จก่อนนะครับ triple rare ออกแล้วนะครับ ก็ไม่หลุด rate นะเพราะมันเพิ่ม dimension ด้วยนะถ้าจะไม่ผิดนะครับเฮ้ย อือ เนี่ยพอจะเลิกเล่นเนี่ยดันดวงดี เออมี double rare ด้วยนะครับสายเมตาทรอนนะครับผมและ triple rare ตู้นี้ซองนี้คืออคอฟอร์ด ไม่ใช่นะครับโอ้มาเป็นคู่เลยนะครับสายแองเจิลฟีเทอร์นั่นเอง อ่ะ แต่ว่าการเปิดสิบซอง triple rare สองใบนี่คือโอเคนะนะครับผมว่าดีแล้วอุ้ยมี double rare สองตัวด้วยคุ้มอยู่คุ้มอยู่เฮ้ยสิบซองแรกเกลือแต่สิบซองหลังนี้ไม่เกลือว่ะดีดีจริงครับดีจริงกระทิงเปี่ยวนะครับผม เออ triple rare มาเยอะ double rare มาเยอะ double rare มาเยอะ triple rare สองใบแล้วนะครับแต่จริงๆเกมนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าคุณขยันเล่นสุดท้ายมันก็จัด deck ดีๆได้แต่อาจจะต้องเลือกสัก clan ใน clan หนึ่งนะครับนี่เลยเฮ้ย มันเป็น triple rare foil เกรดไทยูชะ แบบฟลอยผมไม่รู้ว่าในเกมเรียกว่าอะไรนะแต่ว่า โอ้โห มันได้มาอะไรตอนจะเลิกเล่นเนี่ย โอ้โหโคตรดีอ่ะคือหายากมากเพราะว่ามันฟอยไงผมนานๆทีจะได้เนี่ยเรียกว่าไม่เคยได้เลยดีกว่ากับ triple rare เมตาทรอนนะครับผม เออ อ่ะสิบสองที่สองไปแล้วนะครับ เรามาดู อ่าไปแล้วยี่สิบซองเนาะ เรามาดูซองที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบกันครับว่าจะเป็นยังไงครับผม พางมาครับ มี triple rare ไหมเอ้ยเหลือง เออ สุดแค่เหลืองว่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เอาจริงๆ ถ้าพูดตามตรงนะ ยี่สิบซองเมื่อกี้คือถือว่าดีมากแล้วนะครับ เพราะว่า triple rare สองใบ แถมหนึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมันเป็นฟอยล์ด้วย ถือว่า คุ้มแล้ว คุ้มมากครับ แต่ก็เสียดายที่ มันก็ไม่ใช่ meta ตอนนี้ไง ตอนนี้ก็ยกให้อคอฟอร์ดนะครับ ที่นั่งอ่านนั่งคุยกัน เออ double rare เยอะว่ะ เนาะจัดจริงๆ เก็บการ์ดดีๆจัด Dimension Police ได้เนี่ยออกมาเยอะมากครับ อืม เออ Dimension ออกอีกแล้ว ออกทีมีเพนกวินให้ด้วย อ่ะสองที่แปดอ๋อ ดีครับ มี Angel โผล่มาอีกนะครับผม ตะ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 ตั้มเอ้ย เอาคอออกเยอะมาก สองสุดท้ายแล้วครับ อ่า ได้ Oracle มาครับผม เพนกวินเต็มเลยไม่นี่เพนกวินฟอยล์ด้วยเนี่ยนะครับ ก็เอาจริงๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะ เพราะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบ ซอง triple rare เจ็ดได้ถือว่าดีนะครับ ก็ได้ อ่า วาเรเลียสองใบนะครับ แล้วก็ได้ อู้บราซิลหนึ่งใบครับผม ก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใบที่สำคัญนะครับ ที่อ่าได้ตัวตีความสองจั่วนะครับผม ตีของแล้วก็ของ Dimension นะครับ ส่วนที่เหลือก็ธรรมดาปกตินะครับ โอเค อ่ะเมื่อกี้ถือว่าไม่แย่ เอาไปเล่นได้จริงหมดนะครับผม อ่ะสิบสองถัดไปครับ ดูซิได้อะไร ฟาร์มบึ้ม มาจ้ะ มา เออ โอ้ แย่ อันนี้แย่จริงนะครับ ไม่มีแม้แต่สีให้เราลุ้นเลยนะครับผม อ่ะลองเปิดไปก่อน เอ้ย แดงจนอยู่ ไอเจนมาสองอันเลย ลืมกดอันหนึ่ง อันนี้ไม่มีอะไรเลย อันนี้ได้ฟอยล์หนึ่งอัน โอเคอยู่ แต่ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะครับผม ไม่มี อืม เริ่มเค็มละ ไตละ ไตหาหัวจาม อืม เออ อุ้ย อ่า ชื่ออะไรลืมอีกแล้ว ที่มัน ที่มันแจกชุดว่ายน้ำตอนนี้ น่ารักครับ จริงเบอร์มิวด้าน่ารักนะครับ เป็นการ์ดแนวแบบเงือกไอดอลนะครับ ผมอะเริ่มเล่น Vanguard เพราะว่า เอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้อะไร ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็จอพี่เฉยๆกดเร็วไปนะครับ ผมมาเริ่มเล่น Vanguard อย่างที่บอกคือผมอะชอบ เดบิวต์โพลิส แล้วผมก็มาติดเงือกนี่แหละนะครับ ได้ พี จี Angel Feather อีกหนึ่งใบนะครับผม ก็โอเคครับ ถือว่ากลางๆแล้วกัน ได้น้องโครัลมานะครับ น่ารักนะครับผม โอเค ไปต่อครับ กดหมดตัววันเนี้ยว่าจะเทจะเทแล้ว เทแล้วบอกเลยครับ ไม่มีอะไรเล่นจริงๆ แถมเดี๋ยวเล่น Genshin Impact ด้วย ตอนนี้ก็เล่น Princess Connect อยู่ gundam ก็ต้องต่อ งานก็ต้องทำ โอ้โห อู้ triple rare มาแล้วทุกคน ท่านผู้ชมครับ เอ้ย มาเร็ว โคโลเกรดสาม เดี๋ยวนะ เอาแล้วเมื่อกี้โคโลเกรดสามไม่ใช่เหรอ หรือเกรดสองนะ มันต่างกันยังไงวะ เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ เออ แต่โคโลมันต้องเป็น triple rare ดิ แล้วโคโลเกรดสามมันนั่นมันร่างอะไรอะร่างเก่าเหรอ ร่างใหม่ งง เดี๋ยวค่อยเช็คนะครับ ผมไม่ได้ ผมผมเล่น ผมไม่ได้ตามโคโลจนจนลืมไปแล้วอะเพราะว่าโคโลในการ์ดจริงไม่ไม่เคยใช้เลยไง แต่อันนี้ไง นี่ก็ร่างเกรดสามอีกร่างหนึ่งอ๋อ ร่าง limit break สี่ธรรมดาป่ะ ที่มันเอฟเฟกต์ไม่ไม่ไม่ค่อยว้าวอ่ะ น่าใช่ เดี๋ยวอ่านเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ อันนี้คือไม่น่าจะมีอะไรละ triple rare น่าจะออกใบเดียวแล้วจบ แล้วก็ แล้วก็ไม่ออกอะไรอีกเลย <laughs> แล้วก็ไม่ออกอะไรอีกเลยอ่ะโอเคมาดูกันครับ อันนี้คือ Shangri-La Star Coral นะครับ ไอตัวนี้ที่มันเป็นร่าง Cross Light นะครับ limit break สี่ counter blast หนึ่งบวก สามพัน แล้วก็ยก หนึ่ง ใบ แล้วก็เอา Coral จากใน hand ไอจากบนมือเข้า soul แล้วก็จั่วสองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น อ่า Aurora Star Coral ที่มันบวก ห้าพัน ธรรมดานะครับ แล้วก็ counter blast หนึ่ง soul soul charge หนึ่งแล้วก็ยก หนึ่ง นั่นเองนะครับ ถ้ามี Shiny Star Coral ใน soul ก็บวก หนึ่งพัน นะครับ ก็เป็นอันนี้คือเป็นร่าง Cross Light นะครับ อันนี้คือร่างร่าง Chain Light นะครับ เออจำผิดจำถูกอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ต้องมี Aurora Star Coral นี่ไง ซึ่ง Aurora Star Coral ก็คือใบนี้นะครับ อันนี้คือร่าง Cross Light นะครับผม ก็จะยืนอ่า Cross Light อ่า บวกอะไรเนี่ย Cross Light Cross Light นะครับ บวก สองพัน นะครับผม มาเขียนย่อแล้วนะครับ อ่ะ โอเค ก็คือได้ทั้งร่างเกรดสามและร่าง Cross Light เลยครับผม ดีครับ น่ารักครับผม ก็ส่งท้ายด้วยการที่มีเงือกมาให้เราเห็น ก็ดีใจนะครับ ดีใจ โอเค สิบซองสุดท้ายครับ ซองฟรีนะครับผม ไปครับ ฟาร์มดูซิว่ามีสีม่วงๆให้ผมลุ้น ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย โอ้ย เอาจริงๆนะ ควรจะหยุดที่ซองที่ยี่สิบซองแรก แล้วพอนะครับ แล้วไปนอน แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเปิดใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ เออ จริงๆผมว่าตัวผมเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีดวงกาชาจริงๆนะ คือผมอะไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็ตามนะครับ กดกาชาให้ตายก็ไม่ดีเท่าคนอื่นเขานะครับ ไม่ดีจริงๆ เพราะอะไรนะ เล่นเกมเยอะกดกาชาเยอะก็ไม่ใช่ ก็เล่นนานๆเล่นที อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปทำบุญทำทานนะครับผม ผมว่านั้นทุกคนครับ ควรทำบุญทำทานนะครับ ไม่งั้นจะเกลือแบบนี้นะครับ โอ้ยเกลือจริงๆ เค็มมากนะครับ อ่าโอเค ซองฟรีผมหมดแล้ว แต่ผมยังไม่หยุดนะครับ ผมไปต่อครับ ผมต้องได้เห็นโอคอฟอร์ด triple rare สักตัวแหละนะครับ ร้อยยี่สิบซองมันจะไม่ได้ได้ยังไง เออ เออ มาแล้ว ไปครับ เออ กาโม อยู่ไหน เจ้าจะอยู่ซองไหน เอาคอฟอร์ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว <laughs> เมื่อไหร่จะมา เอาคอฟอร์จ๋า triple rare คอฟอร์ที่พี่หน่อยเร็ว อุ้ยโคโลน่ารัก ใช่ไหมโคโล ใช่ใช่ มาไหมม่วงม่วงไหมม่วงม่วงม่วง ไม่มีอะไรเลย โอ้ย ยังไม่มาลุ้นระทึกเลยเนี่ย มันบีบหัวใจ อยู่ไหน เอ้ย ยังไม่มา ยังไม่มาอีก สองที่เจ็ดแล้วนะ มาไหม มันต้องมา มันต้องใช่ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ครับท่านผู้ชม ยังไม่ใช่ครับ มันอยู่ไหนครับ triple rare มันอยู่ไหน อยู่นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ เอ้ย ยังไม่มาสักทีเลย อยู่ไหนตรงที่เก้าแล้ว triple rare มาให้พี่ ดูหน่อย ดูหน่อย เฮ้ย triple rare อยู่ไหน นี่ไม่มีนี่โกดนะเนี่ย ไม่มีนี่โกดบูชิโรสนะ อยู่ไหน ทำไมมันไม่เจอสักทีวะ มาไหม อันนี้แหละ เอ้ย เอาหูใบสุดท้าย มันจะกดอะไรเนี่ยแบบ มันอยู่ใบสุดท้ายจริงๆอ่ะ คือก้นของก้นซองอ่ะนะครับ เออ ได้แล้ว เป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากครับ กับ Storm Rider Diamantis นะครับผม ตัวที่ทำให้อคอฟอร์ดเราตีถึง สี่ ครั้งอย่างสบายๆครับ ตัวนี้ปัง ปังปุริเย่มาก บอกเลยเล่นอคอฟอร์ดต้องมีใส่นะครับ โอเค triple rare อคอฟอร์ดหนึ่งใบแล้ว ผมจะยังไม่หยุด ผมจะเปิดมันต่อไป ดูซิว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ซองเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันจะเกลือขนาดนั้นเลยเหรอ เหลือง ไม่ม่วงว่ะ ไม่ม่วงเลยอ่ะ โอ้ย นี่เปิดเยอะๆนี่คือแบบเกลือก็จะมีแต่ใบซ้ำๆละ เพราะว่าพวกขอบทองแดงขอบเงินนี่คือน่าจะล้นแล้วอะนะครับ เปิดกระหน่ำขนาดนี้ triple rare ไม่ออกเลยนี่ ผมเนี่ยไม่ชอบเปิดซองนี่แหละ จริงๆที่ผมเล่น vanguard ไทยเพราะว่าผมไม่ต้องไปเปิดซองไง ผมมั่นใจว่าซื้อหนึ่งกล่องผมได้ทุกอย่างอย่างละหนึ่งแน่ๆ ผมก็ซื้อสี่กล่องเท่านั้นเอง มันทำให้ผมมั่นใจว่าผมสามารถจัด deck ได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งสุ่มหาของนะครับ หรือต้องมานั่งปั่นราคาอะไรอย่างนี้นะครับ เล่นการ์ดจริงยูกิเนี่ยผมหมดไปเยอะมากกับการสุ่มซองสุ่มแล้วผมเป็นคนสุ่มซองไงให้ตายก็ไม่ได้ ผมเคยเหมาบล็อกยูกิมาประมาณ สี่ห้า บล็อกในหนึ่งใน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 แบบ booster เดียวกันอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ตัวที่ต้องการสักที เพื่อนมันซื้อบล็อกเดียวหรือบางทีก็เปิดแค่ซองอ่ะ มาแล้วตัวหายากบางคนเปิดหนึ่งบล็อก แล้วแบบไอ้อะไรวะไอ้ holo มาโอ้โหมันจะดวงดีไปไหนวะ ผมอ่ะไม่เคยเปิดซองอะได้อะไรที่มันดีกว่า triple rare เลย secret rare ผมก็ไม่เคยได้ สุดท้ายก็เอาเงินตัวเองกำไปซื้อเพราะอยากได้นะครับ เป็นคนที่แบบดวงกาชาแย่จริง อืม มาแล้วทุกคน ดูซิจะอยู่ซองสุดท้ายอีกหรือเปล่า เออ ไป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 ดู ดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ซองสุดท้ายแน่นอนคอยดู ปั๊บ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 แต่เมื่อกี้ได้บราซิลมานะโอเคนะ นะครับปั๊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 บไม่มีเลย triple rare ให้พี่หน่อยโอ้ยมาแล้ว น่ารักที่สุดในแปดโลกครับผมมาแล้วครับมาแล้วตัวที่น่ารักที่สุดในแปดโลกนะครับ เชื่อไหม ไม่มีแปซิฟิก้าร่างแรก ไม่มีหุย ให้ผมอีกใบหนึ่งเหรอเอาแล้วเอาว่ะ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 เออ มีอย่างนี้ไม่ต้องเอาคอฟอร์แล้ว คือเหมือนแบบเป็นอย่างนี้มาสองทีนะคือเวลามันชี้ว่า ตรงเนี้ย triple rare แล้วในนั้นนะมันจะมี double rare ที่มัน clan เดียวกันโผล่มาเสมอเลย เออผมเลยเหนื่อยใจ แต่ก็โอเคนะครับสิบซอง triple rare สองใบนะครับผมมองว่ามันก็ชดเชยกับความเกลือใน หลายๆครั้งที่ผ่านมาได้นะครับโอเคนะครับได้ Eternal Idol Pacifica นะครับเป็นร่าง Cross Light ของ Pacifica นั่นเองครับผมก็เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard นะครับความสองยก rear guard เราสองใบขึ้นมือแล้วก็ call การ์ดหนึ่งใบจากใน deck นะครับผม โอเค ดีหรือที่ดีมากนะครับ ดีมากต่อ combo ได้ดีมากๆนะครับส่วนลูเคียนี่มีอยู่แล้วนะครับผมก็มีบราซิล วี พี จี โอเคโอเคให้อยู่นะครับยังได้อยู่ ก็ไปต่อครับเรายังไม่หยุดนะครับยังไม่หยุดเพราะว่าเราไม่เล่นต่อแล้วนะครับ เราจะเปิดให้ หัวไหม้กันไปเลยครับ เป็นแหละเออมาอีกว่ะ แม่ เอ้ยดวงดีเว้ย เริ่มดวงดีแล้วนะครับแต่ดูก่อนว่าได้อะไร เพราะว่าเมื่อกี้ก็ triple rare แล้วแบบหลุด rate ไงออกเป็นลูเคียเฉยอย่างเงี้ยหลุด rate ป่าวะแต่มันก็ถือเป็นเก่าอะนะ ก็โอเคแล้วกันนะครับได้ก็ดีแหละไม่ได้เรื่องมากหรอก ได้ก็ดีแล้วนะครับ เออการ์ดเก่านั้นนะเอ้ย อย่า นี่แหละที่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเปิดได้แล้วครับผมกับ triple rare คอฟอร์ดนะครับ เมลซอมนั่นเองครับผมอู้ ได้แล้ว ดีใจมากนะครับ แต่ว่ากว่าจะได้มาเนี่ยก็ผ่านความเกลือมาตั้งขนาดไหน อิจฉาคนที่มันเปิดแค่สิบทีก็ได้สักหนึ่งใบ เอออ่ะโอเคหมดหมดทุกหมดส่งหมดโรคหมดภัยนะครับ สรุปก็คือ ได้แล้วครับผมกับ Blue Storm Dragon Maelstrom ครับ Limit Break สี่ เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่สี่หรือมากกว่าพลังบวก ห้าพัน นะครับแล้วก็ได้รับเทคเพิ่มเติมนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้โจมตีจั่วหนึ่งยิงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ถ้าตัวนี้ตี vanguard ก็บวก สามพัน นะครับเก่งเก่งชิบหายพอมันอยู่ในโหมดนี้มันเก่งมากอ่ะเพราะฝั่งตรงข้ามการ์ดไม่ได้ไงไอ้แบบฝั่งตรงข้ามเออฝั่งตรงข้ามการ์ดไม่ได้ในสิทธิ์ได้อย่างเดียวอ่ะแล้วคอฟอร์ดมันตีถี่อยู่แล้วอ่ะ เก่งจริงๆครับคอฟอร์ด ช่วงนี้ meta จะจัดบอกเลยมาดูต่อครับม่วงอีกแล้ว เนี่ย ทำไมช่วงหลังมัน ฟินขนาดนี้อุ้ยเมื่อกี้นารุคามินี่ว่ะ เออเอาดิ ไปดิครับ ก็มาดิครับ อยู่ไหนครับ triple rare ของคุณนะครับคุณมี triple rare ของคุณผมไม่มี triple rare ของผม พูดแล้วเศร้านะครับ ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มานะครับไหน triple rare ของคุณอยู่ไหนทำไมผมดูหน่อยเร็วเนี่ย ซองสุดท้ายแล้วซองที่เจ็ดแล้วผิดไม่ซองท้ายเออมันจะอยู่ซองท้ายแล้วใช่ไหม ต้องมามาแล้ว เกรดไดยูชะครับผม คอฟอร์ดออกยากจัง เออ อ่ะโอเค ก็ triple rare ออกนะครับหนึ่งใบนะครับผมหนึ่งใบถ้วนนะครับ เป็นเกรดไดยูชะแบบ ธรรมดานะครับส่วนที่เหลือนี่คือแบบซ้ำจัดๆซ้ำจนไม่รู้จะซ้ำยังไงแล้วนะครับ โอ้ เหนื่อย แต่ผมยังไม่หยุดครับผมยังเปิดได้อีกสิบห้าครั้ง ผมจะกดให้ยับกดให้ชีวิตมันหาไม่ครับกดให้มันอิ่มกดให้มันดวงหมดไปกับกาชาไปเลย เหลือง ม่วงอีกแล้วโอ้โห ทำไมมันมาดีอะไรตอนกูจะเลิกเล่นวะ เออ เท เออ มาสิ มีอะไรอีกไหมให้พี่ไหมน้องโอ้โห เดียมาทิตครับผม ได้อยู่ ที่เหลือน่าจะหมดแล้วมั้งไม่น่าจะมี triple rare ออกแล้วหรือเปล่าเฮ้ยเราต้องเชื่อมั่น มีหลายครั้งที่เรากดสิบโลแล้วมี triple rare ออกมากกว่าหนึ่ง คราวนี้อาจจะมาอีกก็ได้หรือเปล่า ตอนที่แปดแล้วนะ ตัวครับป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 ับเออบราซิลมาอีกแล้วดีดีที่นี่บราซิลนะครับผม จุ๊จุ๊โอเคครับ เอาจริงของคอฟอร์ดนี่เยอะแล้วนะ โอ้น้องโคเล่าได้ได้จนซ้ำละ ตัวนี้ตัวที่ตัวที่สามแล้วนะครับผม เออไปต่อครับ ผมเปิดได้อีกแค่ห้าครั้งสุดท้ายครับ มาลุ้นกันครับว่าห้าครั้งสุดท้ายนี้ชีวิตผมจะเป็นอย่างไรจะมี triple rare ออกไหมนะครับ Triple rare triple rare triple rare เอ้ยไม่มีว่ะ ไม่มีอ่ะ น่าจะจบเท่านี้แล้วนะ จบที่ double rare เยอะๆนะครับผม เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เอาว่ะ ไม่มี double rare ด้วย มาลุ้นกันครับว่าเป็นอะไรครับ อือหือ Angel Feather Metatron นะครับผม แต่ก็หูห้าซองก็ให้ อุ๊ย บราซิลตัวสุดท้ายนะครับ แหลมเป็ดไปเลย เออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีสัญญาณบอก ไม่มีสัญญาณตอบรับ เกตไดยูชาตัวที่สามแล้ววะ โอ้โห เอ้ย นี่น่าจัด เอาจริงๆ มีเกตไดยูชาสามตัวที่ผมแทบจะจัด Dimension ได้เลยนะ ตัวที่สามแล้วอะ โอ้ เนี่ย ถามว่าเล่นต่อไหม ไม่ ไม่เล่นต่อแล้วนะครับ ไม่ไหวจริงๆ ต่อให้การ์ดดีแค่ไหนก็ตามนะครับ ผมก็เล่นต่อไม่ไหว เพราะว่าไม่มีเวลาเล่นนะครับ ผม ไม่กล้าเล่นไปทำงานไปนะครับ เจ้านายเพ่งเล็ง แล้วก็ เลิกงาน
今何時？
ก็ไม่มีเวลานะครับ
体調管理は仕事のうち。
ดูแลคนใกล้ตัวคนรอบข้างนะครับผม
あなたも早く寝なさい。
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ คลิป Cardfight Vanguard Zero มาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอไปที่ต้องเทมัน ตรงนี้จริงๆ ไปต่อไม่ไหวแล้วนะครับ เล่นไม่ไหวจริงๆ ไว้ถ้ายังไงติดตามคอนเทนต์ Vanguard ต่อได้เมื่อมีอะไรออกใหม่นะครับ จะรีบหยิบมา review ทันที แต่ว่าพี่ชินนั้นยังคงทำช่อง ชินแอนมายา Channel อยู่นะครับผมยังคงทำรายการ Inbox อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มหันไปเปิดกล่องของเล่นบ้าง โชว์ผลงาน gundam บ้าง ซื้ออะไรมา review บ้างนะครับผม ส่วนเกมต่างๆ ถ้าไม่ใช่เกมที่เป็น Vanguard นะครับผมจะย้ายไปลงที่ Duo Boss Channel ทั้งหมดนะครับผมยังไงก็ฝากตามไปดูกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมคนไลค์น้อยมากครับสำหรับวันนี้พี่ชินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันต่อในคอนเทนต์อื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูผมเปิดกาชาและ Vanguard Zero ครับ ใครที่ยังเล่นอยู่นะครับ ก็ขอให้ ดวงดีหนึ่งซอง triple rare นะครับหนึ่งซอง triple rare ห้าซอง triple rare สองใบแบบเมื่อกี้ สาธุปังปังปังปุริเย่สาธุเก้าเก้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย